ใบกระท่อมมีฤทธิ์อย่างไร ประโยชน์และโทษอย่างไร มาดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มารู้ว่าใบกระท่อมมันดีหรือไม่ดียังไงนะคะ ควรจะลองหรือไม่ลองนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนใบกระท่อมน่ะเขาถูกบัญญัติไว้ว่าเป็นยาเสพติดประเภทที่ 5 นะคะ ประเภทเดียวกับกัญชาค่ะ คือห้ามเลยค่ะ ตั้งแต่ปี 2522 นะคะ แต่ปัจจุบันค่ะ ปีนี้ค่ะ 2564 ปลดล็อกแล้วค่ะ ให้สามารถใช้เป็นตำรับยาต่างๆ ได้เพื่อประโยชน์ทางการแพทย์ด้วยนะคะ ใบกระท่อมจึงถูกปลดล็อกจากยาเสพติดแล้วค่ะ พวกเราจึงมีโอกาสได้รู้จักกับใบกระท่อมมากขึ้น ตอนนี้ก็มีขายเกลื่อนกลาดเลยนะคะ ตามถนนนะคะ ขายเป็นใบขายเป็นกิโลก็มีนะคะ เยอะแยะเลย เรามาพูดถึงเรื่องใบกระท่อมกันดีกว่าค่ะ เมื่อก่อนก็คือชาวบ้านจะใช้เป็นยานะคะ ใช้มายาวนานแล้วค่ะ คือเมื่อก่อนเขาจะนิยมเอาใบมาเคี้ยวใบสดเลยนะคะ เคี้ยวหรือไม่ก็ตำกับน้ำพริก คือกินเป็นปกติ แล้วจะช่วยให้ทำงานได้นานขึ้นกระปรี้กระเป๋านะคะ มีพลังงานนั่นเอง แต่ต่อมาใบกระท่อมนะคะ ก็ทำให้มีฤทธิ์ทางยาเสพติดอื่นๆทำให้มีผลต่อจิตประสาทนะคะ จึงถูกควบคุม เพราะฉะนั้นถ้าเราจะใช้ใบกระท่อมตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ก็ต้องระมัดระวังด้วยค่ะ ว่ามันจะเกิดฤทธิ์ข้างเคียงที่อันตรายเหมือนกันนะคะ ต้องใช้อย่างพอเหมาะพอควรค่ะ ก่อนที่จะพูดถึงคุณสมบัติของใบกระท่อมนะคะ มาให้ดูก่อนค่ะ มีตัวอย่างด้วยค่ะ อันนี้ใบกระท่อมนะคะ เพิ่งสั่งมาจากภาคใต้เลยนะคะ ก็จะเป็นใบประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นพันก้านแดง อันนี้เริ่มแห้งแล้วนะคะ ใบกระท่อมนะคะ มีต้นมาให้ดูด้วยค่ะ อันนี้คือเขาส่งมานะคะ ต้นก็จะมียอดเขาจะติดตามมาเป็นยอดอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวก็จะเอาไปลงดินค่ะ ก็คือปลูกได้นะคะ แต่ขอเล่าก่อนนะคะ พอได้มาวันแรกเลย ใบสดเลยนะคะ ก็ทดลองด้วยตัวเองเลยค่ะ เกิดมาก็ไม่เคยลองนะคะ ก็จึงเอาใบกระท่อมเนี่ยมาเคี้ยวใบสดๆเลยนะคะ แต่ว่าหลังจากที่เคี้ยวใบกระท่อมเสร็จ สัญญากับตัวเองว่าจะไม่เคี้ยวอีก จะไม่ลองอีกนะคะ อันนี้บอกไว้ก่อน เพราะว่ารู้สึกว่ามันไม่ใช่นะคะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าหลังกินใบกระท่อมแล้วมีอาการยังไงนะคะ เรามารู้ประโยชน์ทางยาของใบกระท่อมกันดีกว่าค่ะ ข้อแรกนะคะ ประโยชน์ก็คือแก้อาการท้องเสียได้ค่ะ ปวดบิดปวดท้องมวนท้อง คลื่นไส้นะคะ สามารถใช้ใบกระท่อมในการรักษาอาการท้องเสียได้ด้วยค่ะ ใบกระท่อมนะคะ จะทำให้กระปรี้กระเป๋า มีพลังงานค่ะ ทำงานได้มากขึ้น ทำงานไม่เหนื่อยนะคะ สู้แดดสู้ลมได้นะคะ และแก้ไขอาการนอนไม่หลับด้วยนะคะ ช่วยระงับประสาท มีความวิตกกังวลเนี่ย ถ้ากินใบกระท่อมไปหรือว่าชงชานะคะ ชงแบบชาก็มีนะ เดี๋ยวนี้มีหลายรูปแบบค่ะ หรือเป็นแบบแคปซูลก็มีค่ะ พอทานไปจะอารมณ์ดีค่ะ มีความสุข ไม่วิตกกังวลอะไรเลยนะคะ ยิ้มแย้มแจ่มใสสนุกสนานดี อันนี้ก็เป็นฤทธิ์ของใบกระท่อมเหมือนกันค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังช่วยแก้อาการปวดเมื่อยตามร่างกายได้ด้วยค่ะ ถ้าปวดเมื่อยปวดแข้งปวดขาเนี่ย กินใบกระท่อมไปหรือกินชากระท่อมจะ หายปวดค่ะ หายเมื่อยนะคะ ถ้ามีแผลนะคะ สามารถเอาใบกระท่อมเนี่ยบดบดบดตำตำตำนะคะ โขลกเสร็จก็มาโพกกับแผลได้ก็จะช่วยให้แผลหายเร็วขึ้นนะคะ อันนี้สูตรโบราณค่ะ มาดูโทษของใบกระท่อมนะคะ ก็มีโทษเหมือนกันค่ะ ถ้าใช้ในปริมาณที่ไม่เหมาะสมมากเกินไปนานเกินไปนะคะ ก็จะทำให้เกิดอาการปากแห้ง คอแห้ง ท้องผูกได้ด้วยนะคะ ปัสสาวะบ่อย นอนไม่หลับกระสับกระส่ายนะคะ มีอาการประสาทหลอน มีการหวาดระแวง เหมือนอาการทางจิตได้ค่ะ ถ้าใช้ไปนานๆผิวหนังก็จะเปลี่ยนเป็นสีเข้มขึ้นได้ค่ะ แล้วบางคนก็จะมีหนาวสั่นได้นะคะ แล้วก็มีอาเจียนนะคะ เรามาดูอาการที่หนูค่ะ ลองรับประทานเองนะคะ ลองกินใบไป1ใบค่ะ หลังจากที่เคี้ยวใบสดๆไป1ใบประมาณครึ่งถึง1ชั่วโมง อาการจะเริ่มแปลกๆ อันนี้อาการตัวเองเลยนะคะ เล่าประสบการณ์ตรงเลยค่ะ หัวจะเริ่มหนักๆทื่อๆ หรือโล่งๆไงบอกไม่ถูกค่ะ เป็นอื้อๆ เป็นทื่อๆนะคะ ที่หัว แต่ไม่ปวดนะคะ แล้วก็จะเริ่มคลื่นไส้นิดนึง เหมือนวิงเวียนนิดนึง แล้วต่อมาน้ำลายก็จะเหมือนน้ำลายออกน้ำลายแตกนะคะ ต่อมาเหงื่อแตกค่ะ เหงื่อออกเต็มตัวเลยนะคะ รู้สึกใจสั่นวิววิววิวขาสั่นพับพับพับเลยนะคะ เหมือนจะเป็นลมค่ะ เหงื่อก็ออกเต็มตัวอยู่นั่นแหละ ต้องเปิดพัดลมเบอร์3เป่าจี้เลยนะคะ แล้วก็นอนแผ่หลาแบบสูดหายใจยาวๆลึกๆ อาการไม่ดีขึ้นเลยค่ะ ทรมานมาก เหมือนเมาใบกระท่อมนะคะ แต่ว่าอาการมันหนักมาก จนเหงื่อออกแล้วสักพักก็ต้องปวดท้องเข้าห้องน้ำต้องไปขี้ออกเลยนะคะ หลังจากนั้นก็ รู้สึกดีขึ้นนิดนึง ก็เลยไปกินยาค่ะ กินยาวันนั้นกินพาราเม็ดนึง กับกินแก้วิงเวียนเม็ดนึงค่ะ กินไปแล้วนอนพัก แล้วก็เปิดพัดลมเป่า แล้วก็สูดยาดมยาหม่องอะไรค่ะ ประมาณ2ชั่วโมงค่ะ อาการดีขึ้นลุกได้ เพราะฉะนั้นอันตรายเหมือนกันนะคะ วันนั้นวันที่เรากินอ่ะเป็นวันฝนตก ก็คือแดดไม่ออก บางคนก็บอกว่ากินแล้วต้องไปทำงาน กินแล้วต้องออกแดดนะคะ แต่เรากินเสร็จก็นี่แหละฝนตกนั่งเล่นตอนเย็นนะคะ ลองเคี้ยวดูเฉยเรียบร้อยค่ะ จะไม่ลองอีกแล้วนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันไม่ได้ประโยชน์อะไรกับร่างกายเราเลย พอกินใบกระท่อมไปแล้วมันไม่เหมาะกับเราอะค่ะ รู้สึกว่าทรมานมากกว่าไม่กินอีกนะคะ เพราะฉะนั้น ใครจะบริโภคใบกระท่อมก็ระมัดระวังฤทธิ์ข้างเคียงด้วยนะคะ แต่ถ้าทานแล้ว รู้สึกว่ากระปรี้กระเป๋าทำงานได้ดีขึ้น ก็ทานให้ปริมาณพอเหมาะนะคะ ด้วยความเป็นห่วงค่ะ จากละม่อมกล้าหาญพยาบาลหลานย่าโม พยาบาลเวชปฏิบัติครอบครัวปริญญาโท มหาวิทยาลัยมหิดล คลินิกเขาพญาปราบ ตำบลตะขบ อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา สวัสดีค่ะ